ปีนี้นะฮะเราเพิ่มความยิ่งใหญ่ของ Supra Family ขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับ กลายเป็น top 9 นั่นเองครับ โดยท่านแรกครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่รับรางวัลพิเศษครับ นั่นก็คือ Supra Fan Vote นั่นเอง Supra Fan Vote จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทเช่นเดียวกันครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Miss Supra Fan Vote ได้แก่ ใครครับ กองเชียร์ต้องส่งเสียงหน่อยนะฮะคนนี้ แปลว่าต้องมีกองเชียร์เยอะแน่นอนนะครับ MST อะไรดี MST อะไรดีครับ ผมได้ยินหมายเลขหลายหมายเลขเลยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ MST 11 แตงกวากาสมาซื่อตรง แสดงความยินดีด้วยนะครับ เป็นผู้ที่รับรางวัล Miss Supra Fan Vote นะครับ และได้ผ่านเข้ารอบ top 9 แบบอัตโนมัติเป็นท่านแรกนั่นเองครับ แสดงความยินดีกับ MST 11 แตงกวาด้วยนะครับ มาถึงฝ่ายชายกันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ฝ่ายชาย Mr. Supra Fan Vote นะครับ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท และได้ผ่านเข้ารอบ top 9 แบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Mr. Supra Fan Vote ได้แก่ ใครดีครับ กองเชียร์ว่าเป็นใครดีครับ ส่งเสียงมาได้นะฮะ MST อะไรดี MST 30 ครับเพียวจิรวัตรก่อการรวดนั่นเอง และน้องเพียวนะครับจะผ่านเข้ารอบ top 9 ของเราเป็นคนแรกของฝ่ายชายเลยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และผมขอขอบคุณด้วยครับ คุณพอลวัศวัฒน์วัฒนาสิริสมบัติด้วยครับ ขอบคุณมากครับ มาถึงอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับผมซึ่งต้องบอกว่ารางวัลนี้นะครับก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับได้ Fast Track เข้ารอบ top 9 เช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ Miss และ Mr. Supra Factor นั่นเองนะฮะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตลอดทุก Challenge นะฮะมีผู้ที่รับรางวัล Supra Factor มาโดยตลอดครับ ซึ่งเราทำการเก็บคะแนนมาเรื่อยๆ และท้ายสุดแล้ววันนี้เราจะประกาศผลกันนะครับว่าใครจะได้รับรางวัลนี้ไปครับ และแน่นอนนะครับ คุณหมอออฟกับคุณหมออ้อมของเราอยู่บนเวทีแล้วนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลนะครับ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ เอาละและผู้ที่รับรางวัลครับ Miss Supra Factor ได้แก่ ใครดีครับ คนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดครับ MST 08 ครับ มุกุ ธนชพร พานแก้ว เป็นคุณหมออ้อมนะครับ แพทย์หญิงกอบการชุนหสวัสดิกุลนะครับ ขึ้นมอบสายสะพายนะครับ รวมถึงเงินรางวัล 10,000 บาทด้วยนะครับ แสดงความยินดีกับมุกุด้วยนะครับ เป็นคนที่2นะครับผมที่ได้ผ่านเข้ารอบ top 9 ของเรานั่นเองครับ มาถึง Mr. Supra Factor นะครับ ที่จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท และได้เข้ารอบ top 9 เช่นเดียวกันนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Mr. Supra Factor ได้แก่ ใครดีครับ เป็นใครดีครับ แสดงความยินดีกับ MST 21 ครับหมีภูพุทธิเมธนวลสะอาด ถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับพี่หมอออฟและพี่หมออ้อมนะครับ และแสดงความยินดีกับหมีภูด้วยนะครับ ได้ผ่านเข้ารอบ top 9 เป็นคนที่ 2 ฝ่ายชายนั่นเองครับ ตอนนี้ครับมาถึงช่วงที่เราจะประกาศท่านถัดไปแล้วนะครับ ที่จะได้ผ่านเข้ารอบ top 9 นั่นเองครับโดยผมจะขออนุญาตเริ่มจากฝ่ายหญิงและฝ่ายชายสลับกันไปนั่นเองครับ และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบ top 9 เป็นคนที่ 3 ฝ่ายหญิงได้แก่ MSG 14 ครับชัญญาชนัญญาเรืองสุขใสครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ และมาที่ฝ่ายชายกันบ้างนะครับ แสดงความยินดีกับ MST 18 ครับโทมัสทอม สุภกิจอูข้าว มาต่อกันที่ฝ่ายหญิงท่านที่ 4 นะครับ ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบได้แก่ MST ใครดีครับ 07 ครับบีมวริศราเรียบประดิษฐ์ครับ และต่อกันเลยนะครับกับฝ่ายชายนะครับท่านถัดไปแสดงความยินดีกับ MST ใครนะครับ 26 ครับเติร์ดบุญคริศทรัพย์ประดิษฐ์ครับ มาที่ท่านถัดไปนะครับท่านที่ 5 กันแล้วครับ ฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับ แสดงความยินดีกับ MST ใครครับ ใครนะ 12 ครับบีรัชนีกรประเสริฐพรศักดิ์ครับ ต่อกันที่ฝ่ายชายนะครับ ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบท่านถัดไปคือ MST 28 ครับฟิวเจอร์ปัทวีไวยเมธาโชคนุกูล ตอนนี้นะครับผมมาถึงท่านถัดไปดีกว่านะครับ และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบ top 9 ฝ่ายหญิงท่านถัดไป ได้แก่ MST 04 ครับณดาณัฐธิดาสมปาน แสดงความยินดีด้วยครับ มาถึงท่านที่ 6 ฝ่ายชายกันบ้างนะครับ แสดงความยินดีกับ MST 27 ครับตีณัฐนนท์ดุษฎีรุ่งเรือง มาถึงท่านที่ 7 นะครับ ฝ่ายหญิงครับ แสดงความยินดีกับ MST 15 ครับแอนนา แอนนา คอริโน และท่านที่ 7 ฝ่ายชายนะครับ Congratulations to MST 24 ครับโจ้ชลวิทย์วงศรีวอ ตอนนี้เหลือเพียง 2 ที่สุดท้ายเท่านั้นครับ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนั่นเองครับ และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบท่านที่ 8 ฝ่ายหญิงได้แก่ MST ใครดีครับ 02 ครับออมณัฐวรรณผู้สกุล และต่อกันเลยนะครับกับท่านที่ 8 ฝ่ายชายครับ แสดงความยินดีกับ MST 25 ครับ มาร์ควรากรสุเบง นั่นแปลว่าตอนนี้นะครับเราเหลือเพียงแค่ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับใน top 9 นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าที่สุดท้ายนี้นะครับจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษ นั่นก็คือ Miss และ Mr. Glass Skin Fast Track นั่นเองครับ ซึ่งเขาและเธอนะครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท พร้อมโอกาสในการร่วมงานกับทาง Glass Skin ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะครับ แล้วก็เข็มกลัดประจำตำแหน่งด้วยครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ เริ่มจากนะครับคุณณัฐพรบุญบุภาครับประธานกรรมการบริหารบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดนะครับให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับ Miss Glass Skin Fast Track นั่นเองครับ รวมถึงนะครับผมขอเรียนเชิญคุณเฟิร์สหวังพัทรพรหวังด้วยนะฮะ ในการมอบเข็มกลัดประจำตำแหน่งนั่นเองครับ ว้าววันนี้คุณเฟิร์สสวยมากๆเลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมและผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ Miss Glass Skin Fast Track และได้เข้ารอบเป็นคนสุดท้ายของ Top 9 ได้แก่ เป็นใครดีครับ MST 10 ครับ รีน่า คาริน่า มูลเลอร์ สวยงามมากๆนะครับเข็มกลัดประจำตำแหน่งจาก Glass Skin นั่นเอง รวมถึงเงินรางวัล 10,000 บาทครับ และมีสิทธิ์ในการร่วมงานกับ Glass Skin เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ ขอบคุณมากนะครับและขอขอบคุณคุณณัฐพรบุญบุภานะครับแล้วก็เฟิร์สหวังของเราด้วยนะครับและแน่นอนครับแสดงความยินดีกับรีน่าด้วย มาถึงที่สุดท้ายนะครับสำหรับตำแหน่ง Mr. Glass Skin Fast Track นั่นเองครับซึ่งผมขอเรียนเชิญคุณนิติชัยศรีวิจารณ์นะครับประธานกรรมการบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับและแน่นอนครับขอเรียนเชิญคุณบุ๊คคมสันนะฮะให้เกียรติขึ้นมอบเข็มกลัดด้วยครับขอเสียงปรบมือให้คุณบุ๊คด้วย และ ผู้ที่ได้รับรางวัล Mr. Glass Skin Fast Track และเข้ารอบ Top 9 เป็นคนสุดท้ายได้แก่ ใครครับ ใครครับ MST 23 ครับ Spencer ผู้รักเพิ่มนาม Monday แสดงความยินดีด้วยนะครับกับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทนะครับแล้วก็เข็มกลัดประจำตำแหน่ง Mr. Glass Skin ด้วยนั่นเองครับ รวมถึงได้เข้ารอบ Top 9 เป็นคนสุดท้ายของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม และขอขอบคุณนะครับ คุณฤทธิชัยศรีวิจารณ์นะครับ คุณณัฐพรบุญบุภานะครับ แล้วก็คุณเฟิร์สหวังกับคุณบุ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และ congratulations to Spencer. โอ้โห ต้องบอกนะครับว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับผมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ top 9 ของเราทั้ง 18 คนเลย ว้าว และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ พวกคุณสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับผมให้ทุกคนได้ดื่มน้ำกันสักเล็กน้อย เพราะว่าช่วงหน้าผมรับประกันว่าเวทีของเราลุกเป็นไฟแน่นอนสำหรับ Swimsuit Round ครับ